การใช้งานที่เต็มไประสิทธิภาพเดี๋ยวเราดูขั้นตอนกันเลยครับวิธีเปิดลิงก์ SMS สำหรับ iPhone นะครับกดลิงก์ SMS ที่ตัวแทนสงง่งให้ได้เลยครับลิงก์ก็จะเปิดบน Safari และสามารถทำรายการต่อไปได้เลยนะครับวิธี copy สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆนะครับ เริ่มต้นนะครับกดที่ลิงค์ค้างไว้นะครับแล้วจะมีคำว,ว่าขัดลอกลิงขึ้นมากดขัดลอกลิงได้เลยหลังจากนั้นครับเปิดแอป Google Chrome ได้เลยถ้ายังไม่มีนะครับก็ติดตั้งโปรแกรมผ่าน Google Play Store ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเปิดแอป Google Chrome เรียบร้อยนะครับก็นำลิง์ที่ได้ครับเลื่อนแตะข้างบนนะครับแล้วกดวางได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยกลับมาที่ขั้นตอนหลักจากที่ได้ SMS นะครับกดแตะลิงก์นะครับแตะที่ช่องนะครับกรอวันเดือนปีเกิดเป็นพศออนะครับพร้อมเลขสีตัวท้ายของประชาชนและกดยืนยันครับติ๊กถูกครับและกดยืนยันอีกครั้งนึง ระบบจะให้เรารีวิวเอกสารนะครับโดยกดที่แว่นขยายด้านขวาได้เลยครับตรวจสอบข้อมูลเอกสารให้เรียบร้อยนะครับถ้าเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับติ๊กถูกครับและกดยืนยันได้เลย <S <S ทาแบบขั้นตอนเมื่อกี้จนครบทุกข้อนะครับระบบจะแสดงปุ่มถัดไปนะครับสามารถกดถัดไปได้เลย ระบบจะแสดงหน้าจอของการยืนยันตัวตน EKYC กดอนุญาตถึงกล้องครับระบบจะแสดงคําแนะนําต่างๆนะครับสามารถเลือกด,ดูได้ถ้าโอเคแล้วนะครับกดเริ่มยืนยันตัวตนได้เลยกดเลือกถ่ายแบบจำตัวประชาชนได้เลยครับระบบจะแสดงกรอบสี่เหลี่ยมนะครับให้แบบประชาชนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมและกดถ่ายรูปได้เลย ตรวจสอบข้อมูลบัตรนะครับถ้าแชทและกดยืนยันได้เลยระบบจะทำการดึงข้อมูลมาให้นะครับถ้าข้อมูลตรงไหนผิดสามารถกดแตะและแก้ไขได้เลยรวมถึงการกรอกข้อมูลเลขเลเซอร์หลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสามารถกรอกในช่องนี้ได้เลยกรอกเสร็จแล้วกดตกลงได้เลยครับขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งของใบหน้านะครับถ้าถ่ายเสร็จแล้วนะครับกดเริ่มต้นการถ่ายภาพเคลื่อนไหวต่อได้เลย ให้เบนน่าอยู่ในกล่องนะครับแล้วกดสตาร์ทครับจะมีตัวเลขเคลื่อนไหวนะครับให้อยู่นิ่งๆนะครับและเคลื่อนไหวตามคําแนะนําได้เลยระบบจะขึ้นว่ายืนยันตัวตนสำเร็จนะครับกดถัดไปได้เลยระบบจะดึงข้อมูลเอกสารของผู้ปกครองมานะครับกดถัดไปได้เลยจากนั้นครับขั้นตอนนี้จะเป็นการถ่ายเอกสารของเด็กนะครับก็คือเลือกจักพังภาพก็ได้หรือจะถ่ายใหม่ก็ได้ถ่ายสุตทบัตรหรือบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กนะครับหลังจากนั้นกดถัดไปได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการถ่ายรูปเซลฟี่ของเด็กนะครับพร้อเมเอกสารนะครับเมือ่อจะเป็นบันตปรปมะจทะเบียนบ้านหรือสุทธิบัตรนะครับถ่ายตามรูปได้เลยกดถัดไปได้เลยครับขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการลงรายงือชื่อครับสามารถกดเซ็นรายชื่อได้เลยจะเป็นเนืตั้งหรือแนนอนก็ได้นะครับและกดยืนยันครับ ถ้าเป็นเด็กอายุเกินสิบขวบก็ต้องมีการลงลายมือชื่อด้วยนะครับดังนั้นขั้นตอนนี้จะเป็นการเซ็นของลูกนั่นเองกดยืนยันครับกรอกหมายเลข OTP นะครับและกดทําการกดยืนยันได้เลยเพียงเท่านี้นะครับก็สําเร็จกระบวนการนะครับแจ้งพี่ๆตัวแทนต่อไปได้เลยคะ่ะ